บอกเลยว่าสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ การได้เห็นนิยายของนักเขียนที่ชอบถูกนำมาทำเป็น comic คือมันเป็นอะไรที่ complete มาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกนำมาเขียนในรูปแบบของการ์ตูน แถมยังสามารถเรียบเรียงออกมาได้ดีมาก จนแทบจะถอดบทออกมาจากนิยายเลยล่ะ และลายเส้นของคุณนักวาดก็คือทำถึงสุดๆ นั่นก็คือ comic เรื่องพันธะกุหลาบการ์ตูนวายไทยจากนักวาดไทย โดยตัวนิยาย original จะมาจากปลายปากกาของพี่เบียร์หรือนามปากกาก็คือ zearet17 ส่วน comic จะเป็นลายเส้นของคุณอากิ เรื่องนี้อยู่ในความดูแลของสำนักพิมพ์ Facai นะคะ ราคาเล่มละ 419 บาท เป็นลายเส้นขาวดำกระดาษอาร์ตมันทั้งเล่ม หนักมากแก ความจริงแล้วเรื่องพันธะกุหลาบเป็นนิยายเรื่องสั้นที่เป็นเรื่องเปิดตัวของจักรวาลพันธะ เป็นแนว omegaverse ที่นายเอกสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของสามีข้ามคืน และที่สำคัญคือ ใครที่ชอบเรื่องที่มีเด็กน้อยน่ารักที่มีหน่วยเป็นก้อนๆ อุ่นยายอย่างดิฉันก็คืออยากจะกวักมือเรียกป้าๆให้มาหลงหลานแฝดไปด้วยกันเลยค่ะ อย่างที่รู้โดยทั่วกันว่าโดยปกติแล้วแนว omegaverse นั้น ชนชั้นอัลฟาถือเป็นชนชั้น elite ขั้นสุด แต่ว่ามันก็จะมีความขั้นกว่าก็คือพวกอัลฟาเลือดบริสุทธิ์ที่มักจะคั่วกันเองในหมู่ pure blood ด้วยกัน ชนชั้นที่ต่ำกว่าลงมาถือว่าไม่ได้อยู่ในสายตาของคนพวกนี้เลย ยิ่งเป็นโอเมก้ายิ่งแล้วใหญ่ อย่าได้มาเกลือกกลั้วกันเลยยิ่งดี และแน่นอนว่าไอ้ความคิดอคติแบบเนี้ยมันก็ถูกปลูกฝังอยู่ในสายเลือดของไอยกุลด้วยเหมือนกัน เรื่องมันเริ่มจากเมื่อ 3 ปีก่อน ในงานเลี้ยงฉลองการรับตำแหน่งพลเอกของใหญ่ไอยกุลอัลฟาเลือดบริสุทธิ์ที่เป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ก็ดันเมากลิ่นโอเมก้าที่ตัวเองเกลียดนักเกลียดหนา จนเผลอไปมีอะไรกับนายแบบโอเมก้าชื่อดังอย่างแกเรนฮาร์ตเนอร์ที่เป็นตัวแม่ของวงการโมเดลลิ่งในตอนนั้น แม้ว่าจะเป็นการ one night stand แบบไม่ได้ตั้งใจ และจบลงด้วยการที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปก็ตาม แกพอจะเดาออกไหมว่าพล็อตต่อไปจะเป็นยังไง และก็ใช่ จนกระทั่ง 3 ปีต่อมา คงเพราะทฤษฎีโลกกลมพรหมลิขิตใดๆ อีตาพระเอกหัวทึบของเราก็เลยบังเอิญได้ไปเจอกับเด็กน้อยฝาแฝดคู่หนึ่ง ที่วิ่งมาชนตั้งเข้าอย่างจัง ขณะที่กำลังดินเนอร์อยู่กับคู่หมั้นอัลฟาสาวสวยอยู่ แล้วก็ได้พบกับมามาของเจ้าสองก้อนแฝดที่พระเอกก็แทบจะลืมไปแล้ว เป็นการพบกันในรอบ 3 ปีที่ผีผลักสุดๆ เพราะว่าต่อให้ไม่ต้องตรวจ DNA เบ้าหน้าของหนึ่งในลูกชายฝาแฝดก็ฟ้อง DNA ออกมาชัดซะยิ่งกว่า Copy Paste ว่านี่จะต้องเป็นลูกของใหญ่อายกุลแน่นอน แต่จะให้ทำยังไงได้ในเมื่อคนเป็นแม่ไม่ยอมรับ และพยายามจะหลีกหนีราวกับชาตินี้ไม่เคยดมกลิ่นกันมาก่อน สัญชาตญาณความเป็นปับป๊าก็ดันถูกปลุกขึ้นมาแบบผิดที่ผิดเวลา เพราะอย่าลืมนะว่าตอนนี้พระเอกเขามีคู่หมั้นอยู่แล้ว และคาดว่าอีกไม่นานคงจะแต่งกัน ตามกฎหมายที่เขียนโดยพวกอัลฟาชายแท้ทั้งหลายแหละ การที่โอเมก้าท้องลูกของอัลฟาแล้วไม่บอกให้เจ้าตัวรับรู้ ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ดังนั้นไอ้คนที่จู่ๆอยากจะมีสถานะเป็นพ่อของลูกขึ้นมา ก็คิดจะใช้ช่องว่างทางกฎหมายนี้ในการยึดสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกคืนมาจากคนเป็นแม่ ตอนฉันอ่านคือฉันโมโหมาก หน้าด้านมากในทุกเหตุผลอะแต่ถ้าหากว่าโอเมก้าคนนั้นเป็นคนทั่วไป เรื่องมันก็คงจบลงได้อย่างง่ายดายตามที่ใหญ่อายกุลวางแผนเอาไว้ แต่ไม่ใช่กับแกเรนฮาร์ตเนอร์ที่แม้ตอนนี้จะไม่ได้อยู่ในเบื้องหน้าของวงการโมเดลลิ่งแต่ว่าเบื้องหลังก็ยังคงทรงอิทธิพลในวงการอยู่ดี จากความพยายามมาตลอดหลายปีเพื่อให้ได้เป็นโอเมก้าที่ไม่มีอัลฟาหน้าไหนมาย่ำยีได้ง่ายๆ และก็ด้วยความที่เป็นแม่ที่ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปกป้องลูก
คือแก ฉันเลี้ยงของฉันมากับมือ อุ้มชูมาตั้งแต่เป็นวุ้น โดยที่อีพ่อไม่เคยตามหาหรือคิดที่จะมาดูดำดูดีว่าโอเมก้าที่คั่วในวันนั้นคือใคร อยู่ดีๆ มึงจะมาชุบมือเปิบทำตัวหัวอ้างสิทธิ์ทางสายเลือดหรืออัลฟาบ้าบอเพื่อขโมยเลือดจากกูไปเนี่ยนะฮึไม่มีทางซะหรอก
แถมตระกูลอายกุลก็เป็นพวกชายแท้ที่ปากบอกว่าไม่เอาโอเมก้า แต่ว่าลูกฝาแฝดอะคนนึงเป็นอัลฟาส่วนอีกคนเป็นโอเมก้า แกจะรับได้เหรอ หรือแกจะเอาแค่อัลฟาไป ไม่ว่าจะทางไหนก็ข้ามศพแม่อย่างเขาไปก่อนเถอะ แน่นอนว่าด้วยพลังความเป็นแม่มันหนักแน่นมาก จนทำให้อัลฟาอย่างใหญ่อายกุลที่ไม่เคยยอมลงให้ใคร สุดท้ายก็ต้องยกธงขาว เมื่อเพิ่งจะมารู้ใจตัวเองว่าเขาไม่ได้อยากได้แค่ลูก ยิ่งได้เห็นความเข้มแข็งของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าพวกอัลฟาเนี่ยมันวิเศษตรงไหน เมื่อเริ่มที่จะมีสมองขึ้นมาบ้าง บวกกับความเป็นพ่อที่ถูกปลุกขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว เขาก็เลยต้องเริ่มต้นจีบคุณแม่ใหม่ ยอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้ให้ใจเธอกลับมาครอบครอง แม้ว่าระหว่างทางจะเจออุปสรรคมากมาย ไหนจะพ่อแม่ ไหนจะแฟนเก่า จะเอาใจช่วยหรือสมน้ำหน้าก็อยากจะให้ลองไปหามาชิมกันดูนะคะ เอาจริงๆถึงพระเอกมันจะทำตัวหน้าหมั่นไส้แต่ว่ามันก็แอบน่าสงสารนิดนึงเหมือนกันนะนิดเดียวสำหรับเราแล้วพันธกุหลาบเวอร์ชันนิยายเราเคยอ่านมานานมากๆแล้วทำให้ลืมเนื้อเรื่องไปบ้าง แต่ว่าพอได้ลองกลับมาอ่านเวอร์ชัน comic ส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าเขาเก็บเนื้อหาหลักๆสำคัญไว้ครบ การดำเนินเรื่องเร็ว แต่ว่าไม่ได้ตัดทอนจนรู้สึกงง เรียกว่าทีม comic ของ Facai เก่งมากค่ะ รวมถึงตัวคุณนักวาดเองก็เก่งสุดๆ ที่สามารถถ่ายทอดนิยายหนึ่งเล่มออกมาได้แบบสมบูรณ์ครบถ้วนแบบนี้ แถมฉากแซบก็นัวได้ใจ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านแล้วไม่เสียดายตังค์เลย ยิ่งความน่ารักของเจ้าก้อนบีบี้กับอองดี้คือใจฟูมาก โคตรน่ารักโคตรน่าฟัด ยาใจป้าๆอย่างเราเวอร์